สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอในชุดสรุปล่างนะคะ รอบนี้เราจะปิดเลขล่างกันด้วยชุดสรุป ทั้งช่องในเลขล่างนะคะ อ่างวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปเลขวิ่งเลขเด่นแล้วก็เลขปักหลักสิบหน่วยล่างนะคะ เราจะมาดูกันว่าชุดนี้ ได้เลขอะไรมาใช้กันนะคะ ทุกท่านนะได้เลขอะไร และจะเป็นไปในทิศทางใดตัวไหนจะมาชุดเด็ดสุดในรอบนี้นะคะ ทุกท่านนะ รอบนี้ชุดไหนจะเด็ดสุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเลขของเราได้อะไรในงวดนี้ ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณมาไล่เรียงเคียงหมอนให้ดูนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรไปใช้กันนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล เท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกทุกท่าน ได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกท่านนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มาเราจะมาลุยกันดูสำหรับชุดนี้นะคะ อ่ะเรามาเริ่ม เลขศูนย์กันก่อนนะคะทุกท่านนะเริ่มที่เลขศูนย์เราจะมาดูในส่วนสิบหน่วยล่างนะคะเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกว้าเจ็ด แปด แปด ศูนย์ได้แปดตัวนะทุกท่านนะศูนย์ได้ตั้งแปดตัวเลย ไปดูเลขหนึ่งค่ะทีนี้ จะเรียกว่าขาดแค่สองสูตรเท่านั้นเองนะเนี่ย ขาดแค่สองสูตรเท่านั้นเองสามกับศูนย์นี้ อ่ะเรามาดูกันต่อในเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่ง สองไอ้ยะ สูตรเลขสองค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขสองได้หกคะแนน อ่ะไปดูเลขสามกันนะคะทีนี้นะ <laughs> เลขสามมีหนึ่งคะแนน เลขสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคะแนน ไปดูเลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คะแนน เลขหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคะแนนเลย เลขหก มีสิบคะแนน ขึ้นมาในอันดับหนึ่งแบบชิบเลยนะคะ แบบแซงแบบฟิวไม่เห็นฝุ่นเลย <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ไปดูเลขเจ็ดค่ะ ทีนี้ทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่คะแนนค่ะ เลขแปดค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคะแนน เฮ้ยว่าไปนะ เลขคู่มาแรงมากเลยนะคะ ทุกท่านนะ เลขคู่มาแรง ส่วนเลขคี่นี้แบบ ประติ๋วมากเลยงวดนี้นะคะ มีแต่ตัวได้คะแนนน้อยๆ ไปดูในเลขเก้าค่ะทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ไม่ธรรมดา เจ็ดคะแนนเลยนะคะ เลขเก้านี้เจ็ดคะแนนเคลียร์ค่ะ เคลียร์ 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 รู้สึกว่าเลขหนึ่งจะไม่ได้นับหนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม สามคะแนนค่ะ เลขหนึ่ง ต่อหางให้เขาหน่อย อ่า เคลียร์ใหม่นะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้นับเราจะมานับกันใหม่นะคะ ทุกท่านนะ โอ้โห บอกคำเดียวเลยว่า โอ้โห โอเค ไปดูในส่วนหลักสิบ ไอ้หลักหน่วยค่ะ เมื่อกี้หลักสิบเนาะ ทีนี้หลักหน่วยนะคะ เลขศูนย์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคะแนนค่ะ เลข เลขศูนย์ได้เจ็ดคะแนน หลักหน่วยนะคะ เลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามคะแนนค่ะ เท่ากัน อ่า หนึ่ง สามคะแนน รอบที่ผ่านมาเลขหกได้คะแนนเท่ากันดิฉันก็ไม่ได้นับ ไม่เอา หลักหน่วยนะ ไม่เอามาวาง ไปดูเลขสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคะแนนค่ะ สามค่ะทีนี้ หนึ่ง เฮ้ย สองคะแนน อ้ยะ เลขสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคะแนนค่ะ เลขห้า หนึ่ง สอง สามคะแนน ฮึ เฮ้ย รู้สึกว่าเลขคี่ ได้คะแนนน้อยนะรอบนี้ เลขหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บานเป็นจานกะโล่เลยอ่ะ บอกเลยว่าเลขคู่ ส่วนเลขคี่นี่ โอ้โห ร่อยหลอมาก ไปดูเลขเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ อ่ะ ได้สี่สอง ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสิบทั้งหน่วย ไปดูเลขแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคะแนนค่ะ เฮ้ย เท่ากันอะ เลขเก้าค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเก้ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคะแนนค่ะทุกท่าน อันนี้คือหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยนะคะ อันนี้ลำดับ ได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง อะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ เรามาเคลียร์หลักหน่วยกันนะคะทุกท่านนะ เคลียร์ คือเคลียร์หมายถึง นับทุกตัว มาดูกันทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะได้เลขอะไรในหลักสิบหลักหน่วยนะคะ คลิป อ่า ใน ในลำดับต่อไปเราจะไปดูกันในส่วน วิ่งเด่นนะคะทีนี้นะ อ่าสิบหน่วยเสร็จแล้วก็ไปวิ่งเด่นกัน เรามาดูหลักสิบมีตัวไหนที่เด่นสุดๆนะคะทุกท่านนะตัวไหน เด่นสุดๆนะนาทีนี้ไม่มีใครสู้เลขหกได้เลย เลขหกมาอันดับหนึ่งเลขศูนย์อันดับสองนะคะ อ่านอกนั้นก็แปดกับเก้านะคะ อ่าวางหกเลยค่ะอันดับแรก อันดับต่อมาจากสิบคะแนนก็จะเป็นแปดคะแนนก็คือเลขศูนย์นะคะ อ่า หกเด่นสุดศูนย์รองนะคะณตอนนี้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นเจ็ด อ่าเป็นแปดเป็นเก้า แปดเก้า สอง แปดเก้าสอง ขอเปลี่ยนเลขสองไปเป็นเลข เอ่อ เป็น แปดเก้า ศูนย์แปดเก้านะคะศูนย์แปดเก้าสอง เปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลข เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดนะคะ เป็นสี่เป็นห้าเป็นเจ็ดค่ะ สี่ ห้าเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เรามาดูหลักสิบกันทีนี้ ส่วนหลักสิบนะคะ หลักหน่วย หก หกมาอันดับหนึ่งอีก ทั้งสิบทั้งหน่วยคือเลขหกมาอันดับหนึ่ง ต่อด้วยเลขศูนย์ หกศูนย์ แปด สอง เด่นสุดคือหก ศูนย์ตัวรองนะคะ หกศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ แปด สี่ เดี๋ยวนะ อ่าดิฉันขออนุญาตเอาศูนย์ออกนะคะเพราะว่าเลขศูนย์เป็นเลขดับ สูตรที่ ไม่ประมาทนะคะคือสูตรที่ สองสูตรนี้นะคะสองสูตรนี้เราจะ ประมาทไม่ได้เลยนะคะสำหรับหลักสิบนะคะสองกับศูนย์นะคะ อ่ะ เราก็จะได้ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะคะและขออนุญาตนำหนึ่งมา แทนตัว นะคะ และตัวที่น่าสนใจนะดิฉันจะเน้นให้ ห้าหก แปดเก้าแล้วก็หนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วย นะคะทุกท่านนะ ดิฉันลองพิจารณาดูแล้ว หกศูนย์นะคะหกนี้มาอันดับหนึ่งอีกแล้วสำหรับหลักหน่วย จะบอกว่าถ้ามางวดที่ผ่านมานี่มันโคตรสุดยอดเลยนะเนี่ยหกหกเลยนะคะสิบหน่วยเนี่ย หกมาอันดับหนึ่ง ส่วนตัวที่จะมาอยู่ในอันดับสองก็คือเลขศูนย์ ศูนย์วางหน่วยได้นะคะศูนย์ อ่า ศูนย์ อันดับต่อมาก็จะเป็นเลข เจ็ดเลขสี่นะคะ ศูนย์ คะแนนเท่ากันนะ เจ็ด ศูนย์เจ็ด เอ้ยเจ็ดที่ไหนล่ะอันนี้เลขแปด เดี๋ยวนะคะแป๊บ อันนี้เป็นเลขแปดนะคะ เลขแปด เลขหก เลขศูนย์ เลขแปด แล้วก็เลขสี่ค่ะ หนึ่งอีกหนึ่งตัว นะคะ ตัวเลข เลขหนึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยในงวดนี้นะคะสำหรับเลขล่างนะทุกท่านนะ สำหรับเลขล่างนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขสอง ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ตัวที่เด่นที่สุดนะคะ ก็จะเป็นหกหก หกศูนย์ หกแปด เดี๋ยวดิฉันจะลองจับคู่ให้ดู หกสี่ หกหนึ่ง หกสอง นะคะ จะว่าไปนะ เลขเก้าตัวนี้ก็น่าสน อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดด้วยแต้มกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาตัดแต้มกันเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็จะเป็นแปดค่ะทีนี้ แปดหก แปดศูนย์ แปดแปด แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และเก้าเก้ามันจับไม่ได้ทั้งหมดเลยนะคะทุกท่านนะ ให้ทุกท่านเน้นไปตรงที่ดิฉันขีดสีเหลืองไว้นี้นะคะทุกท่านนะ ตัวที่เน้นสีเหลืองให้ทุกท่านนำจับดูนะคะ เออ จะวางเลขสองตัวมันไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสองตัวกันดีกว่า เลขวิ่งเลขเด็ดกันดีกว่านะคะทุกท่านนะ อ่ะ วิ่งเด่นในชุดนี้ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตวางตัวเลขเลยห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด อ่า นี่คือตัวที่ดิฉันจะวางนะคะ อ่ะ ตัดแต้ม สองตัวล่างนะคะ สองสามแปดนะคะ ถ้าสองสามแปดไม่มานะคะ ถ้าเป็นสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนี้สองสามแปดจะต้องไม่มาเลยนะ จะ อ่ะ เราก็จะวางตัวรองให้ก็คือสองสามแปดนะคะ แล้วก็เหลือหนึ่งห้าหก สองสามแปด สองสามแปด สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ หนึ่งห้าหก สองสามแปดตัวตัดได้นะคะ ส่วนตัวรองของเรานี้ สองสามแปด สี่เก้าศูนย์ อ่ะ สี่เก้าศูนย์ก็แล้วกันเป็นตัวรองนะคะ นอกนั้นก็ ใช้ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และหนึ่งเจ็ด นี่คือตัวเลขที่ จับ วินในชุดเลขล่างนะคะ อ่า นี่คือชุดวินนะ ชุดวินเลขล่างแล้วไปตัดด้วยแต้ม แต้มสอง สาม แปด ดูนะจะมาไหม แต้มสอง แต้มสาม และแต้มแปดนะคะ ส่วนแต้มชุด ชุดแรกนะคะ ในแต้มสองตัวล่างนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่ง หนึ่ง ห้า หก มีอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดด้วยสอง สาม แปด กันก่อนดีกว่านะคะ สอง สาม แปด หนึ่งก็มีนะคะ ในชุดรอง ห้า แปด แต้มสาม ห้า เก้า แต้มสี่ ห้า ศูนย์ แต้มห้ามีนะคะ ห้า สี่ แต้มเก้า ห้า หนึ่ง แต้มหกมี ห้า เจ็ด แต้มสองมี เด่น แต้มสอง หก แปด แต้มสี่ หก เก้า แต้มห้า หก ศูนย์ แต้มหก เป็นรองนะคะ เป็นตัวรองนะ อีกศูนย์หนึ่งนะ หก สี่ แต้มศูนย์ หก หนึ่ง แต้มเจ็ด หก เจ็ด แต้มสาม แปด เก้า แต้มเจ็ด แปด ศูนย์ แต้มแปด แปด สี่ แต้มสอง แปด หนึ่ง แต้มเก้า แปด เจ็ด แต้มห้า เก้า ศูนย์ แต้มเก้า เก้า สี่ แต้มสาม เก้า หนึ่ง แต้มศูนย์ เก้า เจ็ด แต้มหก ศูนย์ สี่ แต้มสี่ ศูนย์ หนึ่ง แต้มหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง แต้มห้า สี่ เจ็ด แต้มหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แต้มแปด อ่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ดิฉันจะเน้นให้อยู่เฉพาะแต้มที่สอง สาม แปด นะ นี้แต้มสาม อันนี้แต้มสอง อันนี้แต้มสาม อันนี้แต้มสอง นี้แต้มสามนะคะ ขอให้มาแต้มที่เราเน้นนะคะทุกท่านนะ สามารถกลับหลักได้นะคะ กลับหลักได้ หมายถึงว่า หลักสิบหลักหน่วย อันตัวนี้ไม่ได้ปักหลักนะทุกท่านนะ ตัวนี้เราไม่ได้ปักหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว แปด ศูนย์ เราลืมแปดศูนย์ แปดศูนย์ไม่ต้องกลับนะทุกท่านนะ ไม่ต้องกลับ เพราะว่าศูนย์หลักสิบดับนะคะ ห้าแปด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดศูนย์ แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ด กลับเป็นเจ็ดหนึ่งได้นะคะ ตัวนี้นะ อ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งได้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งได้นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้เน้นอยู่ที่กี่ตัวเนี่ย มีเน้นอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชุดนะคะ เจ็ดคู่นะคะ เน้นอยู่เจ็ดคู่นะคะ เน้นเจ็ดคู่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี้สามารถกลับสลับหลักได้ ส่วนหกเนี่ย หกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย เอาจริง เลขหกของเราเนี่ย ในหลักสิบหลักหน่วยนะทุกท่านนะ อันนี้หลักสิบนะ แถวนี้หลักสิบอีกแถวหนึ่งหลักหน่วยนะคะ อ่า หกนี้มาแรงที่สุดนะคะ ในรอบนี้ จะมาทั้งสิบทั้งหน่วยไหม ถ้ามาทั้งสิบทั้งหน่วยนี้ หกหกมาอีกนี้ โอ้โห เป็นลมเลยนะคะ ถ้าหกหกมาอีกเนี่ย นะคะ อ่ะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกท่านนะ อันนี้ ลองดู เน้นแค่เจ็ดคู่นะคะ ที่เหลือก็เบาๆตามอัธยาศัยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นได้ตามอัธยาศัยนะทุกท่านนะ อ่า แปดศูนย์นี่น้ำหนักเยอะอยู่นะ แปดศูนย์เนี่ย เห็นไหมคะ อยู่อันดับที่สองเอง ที่แรกดิฉันวางเลขสองตรงนี้นะคะ หลักสิบ แต่ผลปรากฏว่า อ่ะเลขศูนย์ไม่ใช่เลขสอง เลขศูนย์ค่ะ เพราะเลขศูนย์ได้แปดคะแนน แต่ไปชนเลขดับ สูตรที่แข็งแรงของเรานะคะ สูตร สูตรดับเอาอยู่ สูตรดับแบบ ไม่อยากจะพูดถึงอ่ะดับจริง แต่ไว้หลักหน่วยได้ แต่อย่าไว้หลักสิบนะคะ ศูนย์เนี่ยไว้หลักหน่วยได้ แต่อย่าไปไว้หลักสิบนะคะ เลขศูนย์กับเลขสองนะ อ่านอกนั้นก็พอไปได้นะคะ โอเคนะคะ ทุกท่านนะ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่เห็นไหม มีแปดศูนย์ติดอยู่ตรงนี้ หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกอาจารย์แปดศูนย์นี่เด็ดสุดแล้ว แปดศูนย์ แปดแปด ก็มีนะคะนี่ แปดแปด ถ้าท่านใดชอบเบิ้ลก็แปดแปดไป ทุกอย่าง มีสามารถพลิกล็อกได้หมดนะคะ โปรดระมัดระวังในการใช้ตัวเลขนะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ